สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่หน้าบ้านของพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ วันนี้พ่อพงษ์จะพามาดูต้นอินทผลัมของพ่อพงษ์นะครับ ที่พ่อพงษ์ปลูกประดับปลูกโชว์ไว้หน้าบ้านเนี่ยนะครับ เพื่อว่าเป็นไม้ประดับนะครับ ต้นอินทผลัมสองต้นนี้ก็จะเป็น อินทผลัมที่เพาะด้วยเมล็ดนะครับ ก็ปลูกมาทั้งหมดก็สี่ปีเต็มนะครับ เรามาดูนะครับว่า วันนี้นะครับ พ่อพงมาสังเกตเห็นนะครับ อินทผลัมนะครับแทงจั่นขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ต้นนี้นะครับ ต้นนี้นี่คือเป็นตัวเมียร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็คือพ่อพงเองเห็นแทงจั่นออกมาแล้วนะครับ เป็นคือแต่ว่ามันเป็นจั่นที่เล็กๆ คือเป็นเม็ดเม็ดออกมา พอที่เราจะทราบว่ามันเป็นต้นตัวเมียนะครับ คือออกมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ ปีที่แล้วนี่ก็คือมันไม่ติดนะครับ พอมันเป็นเม็ดเล็กๆออกมาแล้วมันก็ร่วงนะครับ รู้ว่าเป็นตัวเมียนะครับ เห็นไหมครับนั่น นี่ครับ นี่ จั่นนะครับ นี่นี่แทงออกมาแล้วครับ ปีนี้นะครับ น่าจะ จั่นใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ แทงออกมาแล้วหนึ่งจั่นนะครับ นี่พ่อพงดีใจมากครับ เพราะว่าต้นนี้นี่เราจะปลูกโชว์ไว้ที่หน้าบ้านนะครับ ได้ตัวเมียนะครับ แล้วก็มีหน่อออกมาตอนนี้ได้สามหน่อนะครับ หน่อก็ใหญ่พอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้า อ่า โตขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ พ่อพงก็จะทำการตอนนะครับ นี่ ตอนสามหน่อนี้ออกนะครับ เพื่อว่าจะเอาไปปลูกที่สวนนะครับ ก็เป็นการขยายพันธุ์อินทผลัมอีกแบบหนึ่งนะครับ คราวนี้นี่รสชาติเราก็ต้องมารอลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับว่า อ่ารสชาติของต้นนี้จะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่ารสชาติมันจะไม่ดีนะครับ อันนี้พ่อพงก็จะเก็บไว้ เพราะว่าจะปลูกโชว์ไว้หน้าบ้านนะครับ เอาเป็น ไม้ประดับนะครับ นี่ครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่คู่กันนี้นะครับ นี่ ต้นนี้นี่ก็ เป็นอินทผลัมอ่าพันธุ์พันธุ์เดียวกันนะครับ คือพันธุ์บาฮีใหญ่นะครับ เมล็ดพันธุ์จากอิสราเอลนะครับ สองต้นนี้นะครับ เป็นพันธุ์เดียวกันนะครับ ก็คือพันธุ์บาฮีใหญ่นะครับ ส่วนต้นนี้นี่นะครับ หน่อเยอะมากนะครับ สิบสองหน่อนะครับ เขาเรียกว่านางสิบสองครับ นี่ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นนางสิบสองหรือนายสิบสองอันนี้ก็ ยังไม่ทราบนะครับ เพราะว่ายังไม่แทงจันทร์ออกมาให้เราเห็นเลยนะครับ ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ แต่ พ่อพงเองก็ภาวนาขอให้ได้ตัวเมียนะครับ ต้นนี้เพราะหน่อมันเยอะครับ ถ้าเป็นตัวเมียออกมานี่ก็คุ้มสุดคุ้มเลยครับ นี่ครับ ก็ให้ชมกันนะครับ สี่ปี อ่าสี่ปีเต็มเริ่มตั้งแต่เอาเมล็ดลงแช่น้ำแล้วก็ทำการเพาะนะครับ สี่ปีเต็มๆเลยครับนี่ครับสี่ปี สำหรับการรอคอยนะครับก็แทงจันทร์ออกมาให้เรา อ่า เห็นแล้วนะครับปีนี้ รับรองนะครับ ได้ชิมแน่ๆนะครับนี่ครับ นี่ครับ บาฮีใหญ่นะครับ เนี่ยอยู่หน้าบ้านของพ่อพงเองครับ เดี๋ยวพ่อพงจะพาไปดูอีกหนึ่งต้นนะครับ ที่อยู่หน้าบ้านพ่อพงเนี่ยนะครับนี่ นี่เรามาดูเลยครับ ต้นนี้จะเป็นพันธุ์ฮารัวนะครับนี่ นะครับสี่ปีเช่นเดียวกันนะครับ เอาเมล็ดมาพร้อมกันเลยแล้วก็เพาะพร้อมกันเลยครับกับต้นอ่าสองต้นที่ผ่านมานะครับที่เป็นบาฮีใหญ่นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ฮารัวนะครับ นี่ครับ นี่ อยู่หน้าบ้านของพ่อพงเองนะครับ ต้นนี้ก็ยังไม่แทงจันออกมาให้เราทราบนะครับว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับ แต่ว่าเป็นพันธุ์ฮารัวนะครับ ผลจะออกสีแดงนะครับ ลูกใหญ่นะครับถ้าเป็นตัวเมียนะครับก็ ภาวนาขอให้ได้ตัวเมียนะครับเพราะว่าพันธุ์ฮารัวเนี่ย พ่อพงมีอยู่ ไม่ถึงสิบต้นครับ อยู่ที่สวนนะครับ ขอให้ต้นนี้เป็นตัวเมียนะครับอยากได้ตัวเมียนะครับต้นนี้ส่วนต้นที่สวนนี่ มีแทงจันออกมาให้ทราบแล้วหนึ่งต้นนะครับสำหรับฮารัวเป็นตัวผู้ครับ ส่วนต้นอื่นๆยังไม่แทงจันออกมาเลยครับ นี่แหละครับคืออินทผลัมนะครับที่พ่อพงปลูกประดับไว้ที่หน้าบ้านพ่อพงครับ